สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาพิติกก่อนเลยค่ะวันนี้มาถึงแล้วจากที่รอคอยกันมาลุ้นทุกวันจนถึงวินาทีนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะคะลุ้นให้น้องนนะคะได้เป็นที่ถูกใจทุกคนไม่ว่าในเรื่องของซีรีส์แล้วก็น้องๆเองนะคะวันนี้ก็ลุ้นจนถึงแบบวันนี้ที่จะต้องออกอากาศจริงๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นของผลงานตัวเองแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆที่เขาจะกล้ากล้าเป็นศิลปินเต็มตัววันนี้ในเต็มรูปแบบของเขาสองคนที่เขาก็รอคอยวันนี้ด้วยเช่นกันเราเองก็รอคอยเช่นกันที่จะได้ออกอากาศซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าเราเต็มที่กับการทำจริงๆแล้วก็รอลุ้นมาตลอดว่าเมื่อไหร่ทุกคนได้ดูเนี่ยหวังว่าจะชอบและก็คิดว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆค่ะกว่าหนึ่งปีที่กว่าจะแบบ มาเป็นถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะจิ๊ก็ตั้งแต่ก้าแรกก็เพิ่งจะครบ1ปีไปในการตั้งแต่ออดิชั่นแคสติง้งแต่ว่าการทำงานของเราจริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่2เดือนแต่ว่าของน้องๆนะคะแต่สำหรับของพิติกเนี่ยก็การเตรียมงานมาทั้งหมดจนถึงเดินทางณนะวันนี้รวมโปรโมทต่างๆก็1ปีก็ค่อนข้างที่จะมีดีเทลเยอะมากในการที่จะทำซีรีส์หนึ่งเรื่องที่อยากจะเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนรู้สึกว่า ชื่นชอบซีรีส์ของเราดีนะจะทำยังไงดีนะและ้วซีรีส์จะเป็นรูปแบบไหนดีน้องๆจะวางตัวแบบไหนดีการทำงานจะเป็นแบบไหนทุกอย่างมันถูกการคิดค้นทุกๆอย่างกว่าจะถึงวันนี้มันผ่านมันผ่านทุกอย่างผ่านขบวนการต่างๆถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่วันนี้ติ๊กต้องการอยากจะเห็นแบบสิ่งที่ติ๊กได้ทำงานทุกอย่างด้วยความเหนื่อยยส่งต่อความสุขที่ติ๊กได้ทำทุกอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ได้ถูก ถูกให้ทุกคนได้ชื่นชมกับผลงานที่ตั้งใจค่ะเรียกได้ว่าอัน,นก็เป็นแบบว่าซีรีส์เกิร์ลเลอฟครั้งแรกของติกด,ด้วยค่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นเกิร์ลเลิฟเป็นซีรีส์ครั้งแรกที่ได้กระโดดเข้ามาทำคือก่อนหน้านี้อาจจะเห็นติก๊ในรูปแบบของบทบาทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยวที่เป็นรูปแบบของตัวเองมากๆ รวมถึงงานของละครที่เคยทํามาแล้วก็ในเรื่องของภาพยนตร์ที่เคยได้ทํามาซึ่งไม่รู้ว่าใครเคยทำพหรู้เปล่า <c oughs> ก็ทำทำทำหนังมา3-4เรื่องนะคะแล้วก็ได้ทําละครมาแล้วแล้วก็ได้หยุดไประหว่างที่หยุดก็คือแบบรู้สึกว่าเออตัวเองเอนจอยกับโมเมนต์นั้นแต่ว่าด้วยทีมงานที่มีความเอเนจีล้นหลามบอกว่าทําเธอคาบอสทาเธอคาพิติกเราอยากจะกลับมาเป็นรูปแบบของการทํา เต็มตัวก็เลยกระโดดมาทำซีรีส์ก็คือเป็น GL เรื่องแรกของเราค่ะอ่ะค่เป็นไงคะกับจีนี่เจนาดเราได้มาผมใจทุกอย่างนะหลังจากที่แบบดูทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเหมือนขอลูกมาเลยนะ <c oughs> เหมือนขอเหมือน <c oughs> ขอพระเจ้ามา <c oughs> ก็ขอขอทุกอย่างขอให้ทุกอย่างแบบว่าตรงปกตรงตามที่ คนเขียนนิยายเขาได้วางเอาไว้ว่าต้องการบุค,คลิกภาพแบบไหนต้องการให้น้องออกมาคาแรคเตอร์แบบไหนอยากได้ตัวละครที่มาสมในบทบาทซีรีแบบไหนก็เราก็ได้แบบตั้งเจตฐานขอก็คือได้เหมือนได้ลูกมาสองคนนะคะก็ได้ตรงปกได้สองแสบมาได้ตรงปกมากมากคนนึงก็เป็นคาแรคเตอร์ที่ตรงไทยกับเป็นรูปแบบของคุณหมอซึ่งด้วยตัวจินนี่เองเขาก็จะมีรูปแบบลักษณะต่างๆท่าทางหรือแบบ รูปลักษณ์ของเขาก็มีความเชื่อว่าเออเขาเป็นหมอได้ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีความเก่งในตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยวส่วนรายละเอียดของชีวิตเขาเดี๋ยวให้เขารายงาน <c oughs> ส่วนคนนี้ก็ตรงปกค่ะเพราะว่าในนิยายนะคะคุณมีนามก็ได้เขียนไว้เขาว่าอ๋าอเป็นต้องเป็นแบบนี้เป็นนางนางเอกที่เป็นนางร้ายที่แบบร้ายสุดขั้วมีความสูงยาวเขาดีหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้ซึ่งแบบอ่ะเจ้านี้ก็ตรงปกอีกน้องเจนน่าก็ตรงปกอีกก็ถือว่า เป็นคู่ที่พระเจ้าให้เรามาแล้วกันทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ,ะมาถึงจินนี่กับเจนา่าาะคะเป็นไงมากวันนี้ผลงานของเราจะออกสู่สายตาทุกคนแล้วค่ะก็ะะตื่นเต้นมากๆก็หนูกกับน้องอะ่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าพวกเราก็ทำงานกันมาหนักมากๆเลยค่ะสําหรับโปรเจกต์นี้เนาะเราก็ทํากันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ช่วงกลางปีที่รอออนนะคะพวกเราก็ยังทําแบบกิจกรรมสําหรับเตรียมโปรโมตต่างๆซึ่ง วกเราก็รอกันมานานมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบในที่สุดมันก็ถึงวันนี้สักทีค่ะดใจน้าละคะก็ดีใจค่ะดีใจอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เราก็ไม่ได้มาด้วยความคือจะไม่ได้มีความหวังเอาอย่างนี้แบบดีกว่าแบบไม่ได้มีหวังที่ใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะเสียใจอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆก็ใช้ชีวิตมัน่อยทำทุกวันให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็ทําตามโปรเซสมาอยู่ๆตอนนี้มันก็เป็น หนึ่งปีแบบถ้าเกิดน,นับจากวันแคสอะนะคะจนถึงวันเนี้ยนี่คือหนึ่งปีแล้วตอนนี้ผลงานที่จะทำมาทั้งหมดก็กำลังจะปล่อยให้ดูคนดูรวมถึงตัวจเจงด้วยเจก็เจถ่ายเนาะเจะก็ไม่ได้ดูเพลย์แบ็กอะไรแบบเยอะเพราะว่าด้วยเวลาเราต่างๆอะไรเงรี้ยแต่นี้คืออันนี้คือเป็นช่วงเวลาที่เจก็ได้ดูผลงานเต็งเหมือนกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนี้ก็คือแบบก่อนอันนี้ก็มีได้ทำเ็นฟิศก,กับแฟนๆเป็นยังไงบ้างแบบ ครั้งแรกเจอพันชแบบใกล้ชิดอ,อะไรเนี่ยเอาจริงก็คือติ๊ก็ไม่รู้เนาะคือครั้งแรกของทุกอย่างเนาะจ๊ถามเขาว่า <c oughs> พี่คะอันนี้เราทําอะไรกันนะคะ <c oughs> แต่หมายถึงว่าเกิดมาไม่เคยรู้ว่าเป็นเนฟิตคืออะไรเขาทําอะไรถ่ายรูปสองตอนหนึ่งอะไรต่างๆนาน,นานอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้หนูก็เลยถามเขาอะไรย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ในชีวิตดีค่ะก็แฮปปี้เพราะว่าทุกคนก็ดูแบบมามาดูเราด้วยความแบบ เว้ยเจนน่าล้วเขาก็ทุกคนให้กําลังใจหมดเลยทุกคนก็แบบโอ้หเปิดมาคนแรกน้ําตาหนองเลยแบบน้ําตาคอเลยเขาบอกว่าแบบเออเนี่ยจะแบบอยู่ซัพพอร์ตตลอดไปเลยนะมาหาครั้งแรกอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความรักรูปแบบใหม่แบบเป็นความรู้สึกดีดๆอะค่ะรูปแบบใหม่เพราะว่าจะเกิดมาจึงไม่มีแฟนคลับไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีแต่เพื่อนมีพี่ปาน้าอาอะไรเงี้ยพี่ก็พอไม่ต้องไปก็แบบ อันนี้คือแบบความรู้สึกดีๆในรูปแบบใหม่อะคะ่ะใช่สำหรับตัวจริงจะก็แฮปปี้ที่เออเกิดมามันก็มีแฟนคลับด้วย <laughs> ค่ะพี่จินนี่เป็นยังไงบ้าค่ะก็ก็เหมือนน้องเจเลยค่ะก็คือจินนี่ดีใจมากๆที่แบบก็มีคนมาหาแล้วก็สปอร์ตพวกเราเยอะขนาดนี้แล้วก็สิ่งสิ่งหนึ่งที่จินนี่ประทับใจมากๆในช่วงเวลาเมื่อกี้ที่ได้พูดคุยกับแฟนคลับก็คือเหมือนแฟนคลับหลายๆคนนะคะเขาก็นําแฟนของพวกเขามาดูด้วยซึ่งแบบว่าเป็นแบบว่าเป็น G.L เหมือนกันซึ่งหนูก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งให้กับคอมมูนิตี้นี้ค่ะทําให้แบบว่า G.L อ่ะมันเติบโตไปได้มากขึ้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นโมเมนต์ที่มันน่ารักดีนะ แบบว่ามีการแบบว่าเอาคู่ของตัวเองมานั่งดูซีรีส์ของเราก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความรักของเขาค่ะแล้วก็สําหรับใครที่ยังไม่มี <c oughs> ก็ไม่เป็นไรก็มาร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเดมกับแพทนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่ามันก็เป็นความฝันของหนูแล้วก็น้องมาโดยตลอดนะคะก็พวกเราก็พยายามกันเยอะมากๆจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ถึงถึง,งวันนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ติก๊กแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนพ่วมกับพี่นกที่ ทีมงานทุกคนคะ่ะที่ทําให้สุดท้ายแล้วอะ่ะพวกหนูอะ่ะได้มายืนอยู่ตรงนี้และหนูก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆคะ่ะกับผลงานชิ้นแรกของหนูวันนี้เป็นแบบพอเราเข้ามาแบบทุกที่มีจัดหน้าเราเต็มไปหมดเลยนะ <c oughs> ตื่นเต้นแลยเวลาแบบเดินเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้กําลังแบบจะฉายในโรกแบบในจอภาพยนตร์แล้วอนะไรเงี้ย สเต้นไหมเต้นคือจริงๆแล้วน้องๆทุกคนเนี่ยจะไม่เคยได้เห็นภาพเขาเลยนอกจากวันที่แบบอ่ะยิงเทเลอร์ยิงทีเซอร์ยิงไพลอดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะได้โมหตโมเมนต์ภาพที่เราได้ออกก่อนเขาจะไม่ได้เห็นเลยแม้กระทั่งภาพในกองถ่ายเบื้องหลังเนี่ยน้องจะถูกไม่ได้เห็นเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเก็บโมเมนต์เขาแบบเมื่อเวลาเขาเห็นผลงานของเขาแล้วรู้สึกว่า ที่ฉันเล่นไปเหรอแบบซีนนี้เหรอคือแบบเราอยากจะแบบเห็นรีแอคเขาว่าจริงๆแล้วซีนที่แบบบางทียากยากลำบากสําหรับเขาอะแล้ววันนี้เขามาเห็นอะเขาจะรู้สึกโมเมนต์นั้นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เห็นก่อนมีความรู้สึกว่าอ๋อแล้วไงมันรู้สึกก็เห็นแล้วแต่เราอยากจะรู้สึกว่าเขาได้มีอารมณ์ร่วมกับทุกคนและทุก EP ีที่เขาจะถ่ายทอดเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นเขาก็จะได้เห็นพร้อมกับคนดู ทั่วประเทศเช่นกันเพราะว่าเราไม่รู้สึกว่าเราอยากจะเห็นโมเมนต์ว่าเขาได้เห็นผลงานเขาจริงๆแล้วอ่ะเขาจะเป็นยังไงเขาอยากจะปรับปรุงอยากพัฒนาไหมอยากจะทํายังไงต่อไปไหมรู้สึกว่าเราอยากเก็บโมเมนต์ดีๆแล้วแล้วรู้สึกว่าเออเขาเขาได้มีเอนจอยเมนต์ตรงนั้นด้วยเขาก็เลยยังไม่ได้เห็นเหมือนกันค่ะก็ม<ห>ีหลายเสียงชื่นชมมาเกี่ยวกับภาพเสียงอะไรอย่างเงี้ยรวมทั้งแบบว่าเพลงประกอบซีรีส์ที่ปล่อยออกมาก็เป็นแบบว่าใช้บูกี้ไลออนะอะไรเงี้ยอยากให้พิติตรแบบว่าช่วยการันตีหน่อยว่าแบบ หลังจากนี้จะได้ร่วมเดินทางได้ร่วบได้รับความสุขเต็มที่จากพิจาร์แน่นอนก็จริงๆแล้วพิจาร์เนี่ยทุกคนจะต้องบอกว่าใช้คาว่าและชีเสร์ฟชีสร์ฟด้ก็พยายามจะเสิร์ฟทุกอย่างนะคะให้ค่อนข้างจะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบทุกอย่างไม่ว่าในเรื่องของการถ่ายทำที่เราก็ใช้ทีมที่มีศักยภาพนะคะเลือกสารที่แบบว่า คนที่มาร่วมงานแต่ละคนเนี่ยได้งานที่ค่อนข้างตรงปกกับเราแล้วก็ตรงใจกับเราแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องเพลงเพลงก็มีความรู้สึกว่าการที่เราจะใช้เพลงเพียงแค่ไม่กี่เพลงแล้ววนซ้ำเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยบางโมเมนต์ของในซีรีส์ของแต่ละอีพีอ่ะมันมีโมเมนต์ที่เราสึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดอยากจะขยี้เพราะว่า แต่ละอีพีมันจะถูกแบ่งด้วยจังหวะของชีวิตที่มันแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนต์ของเพลงอะ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้สุขว่าเราได้ได้เก็ตใจทุกอย่างไม่ว่าน้องแสดงออกมายังไงเพลงอันนั้นก็จะคล้อยตามบุค,คลิกและก็บริบทของน้องแต่ละซีนแต่ละอีพีไปด้วยเพื่อให้สุกว่าการดูซีรีส์ของเราได้อัตลัครบและนักร้องที่เราเลือกเนี่ยเราก็เลือกมาตาม ตามบทเพลงที่เราสึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงได้เข้ากันได้มากที่สุดก็เริ่มต้นจากสตาร์ด้วยคุณโบกี ee, ไ้ไลออนนะคะต้องขอบคุณมากๆที่แบบว่ามาเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างพลังเสียงเขาเรียกว่าหูทิพใช่ไหมหรืออะไรนะที่หูเครือบทองหูเคลืบคลบอ <laughs> บทองเคืออง <laughs> รียกไม่ถูกขอโทษ <laughs> หูเครือบทองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีแต่ตาทิพมีตาทิพโอเค บางทีก็ตามไปด้วยไม่ทันนะคููที่ร<ม>ู้ดีก <c oughs> ็สับใหม่ก็ได้มาถ่ายทอดให้รู้สึกว่าเฮ้ยได้ฟังแล้วรู้สึกแบบมันคือพลังอันยิ่งใหญ่ของบทเพลงพิษลักษ์ที่ตามคอนเซปต์ของเราเลยรู้สึกแบบมันเราอินตามตามเนื้อเพลงตามเสียงร้องขอบคุณแบบคนแต่งเพลงแบบน้ําตาที่แบบ มาร่วมร้วยกันแบบว่ามาต้งแต่ต้นมาฟังมาบีบมาทุกอย่างว่าเราต้องการคอนเซปต์อะไรแล้วทําให้เราสึกว่าเราได้เพลงเพลงนั้นมาตามคอนเซปต์จริงๆก็ขอบคุณทั้งทีมรักละครอะไรอย่างเงี้ยด้วยที่มาช่วยกันสรรสร้างแล้วก็เพลงทุกเพลงนอกจากที่จะมีเพลงของคุณบูกี้ไลออนแล้วก็ยังมีศิลปินท่านอื่นๆอีกพี่ติ๊กสปอยว่าเกิน5เพลงแต่ว่ามีคนแบบว่าไม่มีโอกาสได้ยินของจินนี่ไปแล้วแปลว่า วันนี้เรื่องโอกาสได้ยินของเจน่าด้วยหรือเปล่าก็รักลูกก็ต้องรักให้เท่ากัน่ะแปลว่ามีแบบแฟนคลับที่มาชมอีกทีหนึ่งจะมีโอกาสได้ยินแบบน้องๆจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ปล่อยแต่ว่าวันนี้ก็ก็พร้อมที่จะบอกว่าให้ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ได้เห็นความสามารถของน้องๆไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็ก็คือติพยายามจะกระจายให้ให้ทุกคนได้มีโอกาส ทุกคนที่ได้โชว์ความสามารถแล้วก็จริงๆแล้วเขาสองคนเก่งเขามีความสามารถรอบตัวจริงๆทั้งในเรื่องของความสามารถนะคะทุกอย่างไม่ว่าร้องเล่นเต้นรำหรือในเรื่องของภาษาสมภาษาคือสองคนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบในความรู้สึกของติ๊กแล้วก็ความรู้สึกของตัวละครที่ถูกถ่ายทอดออกไปด้วยค่ะอาจจะนี้เันนะค่ะให้อ้อมแฟนๆหน่อยกับ EP ีแรกของเราหน่อยซีหน ไก็แฟนงงๆทุกคนนะคะถ้าเกิด EP แรกเนี่ยก็อยากให้มาดูกันเยอะๆเลยเพราะว่าหมอเปรมกับแพทเนี่ยเสิร์ฟเยอะมากจริงๆค่ะแล้วก็จินนี่ก็อยากให้ EP แรกของพวกเราติดเทรนด์ถ้าติดเทรนด์นะคะจินนี่จะพาน้องไปเลี้ยงข้าวเยอะๆๆๆๆะแบบอร่อยสุดๆเลยค่ะ <c oughs> หนูสัญญาแล้วค่ะจะหน้าอย่างไรครับพี่สปอยล์มาขนาดนี้นไม่เลี้ยง หนูเลี้ยงไม่ใช่แล้วพี่ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงพี่ด้วยเลี้ยงด้วยจะแน่ค่ะคือตอนนี้จะคิดว่าอีพีแรกเนี่ยทุกคนก็น่าจะรับรู้มาโดยสมแบบพอแบบด้ระดับหนึ่งอะนะคะว่ามันจะมีอีพีแรกอะไรอย่างเงี้ยเจก็พี่จจนี่ฝากอีพีแรกแล้วเจก็ฝากอีพีสองอีพีสามถึงอีพีสุดท้ายนะคะฝากติดตามเรื่องราวของซีรีส์ของพวกเราเนี่ยพี่พี่พวกเราทํามาอยากให้ทุกคนได้ติดตามว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วก็ ฝากฝังว่าทุกคนจะเห็นถึงความตั้งใจของทีมของเราคะ่ะที่ทำออกมาทั้งพี่ติก๊กเห็นถึงแบบผูกกำกับตัวนักแสดงเอ,อเองอะไรเงี้ยคะ่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามเ,เรื่องราวคะ่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูทางแบบช่องทางสดไม่ทันอะไรเงี้ยนะคะดูอันคัดได้คะ่ะเรามี YouTube ค่ะ d s อ Style e n t e r t a i n m e n t ค่ะซึ่งถ้าเกิดใครสมัครพรีเมียมเนาะก็ไม่มีโฆษณาง่ายเลย เราอยากเราอยากไปทานข้าวหรือเปล่าพี kind of ่เขาบอกว่าเท่านี้ปิดเทนเขาจะตอบอะไรก็ได้ไม่ต <Yeah ิดเทนก็ทานได้เอ้แต่เราต้องติดเราต้องติดพูดเราวนอะอ่ะงั้นดีกว่าขอให้จินนี่เจนน่าให้สามคำกับอีพีหนึ่งนิดหน่อยสิค่ะงานแต่งพังค่ะพังจริงค่ะโดยเขาอะไรเงี้ย่ม่คิดเยฮะดูคิดไม่ออกอ่ะคิดแล้วเอมันแน่นมาก สุดท้ายเราผู้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยอีกทีนึงว่าแบบออนแอร์ยังไงบ้างใช่ค่ะค่ะก็ขอฝากซีรีส์ผิดรัก Poisonous Love ไว้ด้วยนะคะออนแอร์ทุกวันเสาร์ค่ะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะทางช่องวัน31แล้วก็อันคัดแบบเต็มๆนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ YouTube n o s t h s t เอ e e t t ร์เท n n มนตค่ะค่ะรับชมได้หลังห้าทุ่มสิบห้าค่ะใช่ค่ะสด ออนไปแล้วรอแป๊บหนึง่งพักเข้าห้องนห้องน้ําแล้วก็มาเปิด YouTube ได้เลยคะ่ะห้าทุ่มสิค่ะ <c oughs> วันเสาร์นอนดึกได้ <c oughs> ได้เสาร์<า><า>นอนดึกได้ก็ขอคุณขอพูดตบท้ายนิดนึงนะคะก็คือ <c oughs> อยากให้ทุกคนลองติดตามแบบว่าจริงๆ EP อีพีแรกเนี่ยเราเริ่มต้นก็สาตาร์ทด,ด้วยความแบบสนุกแล้วแหละแต่ว่าถ้าเราดูไปเรื่อยๆแค่ไม่เกินอีพีอีพีสาทุกคนก็จะแปลว่าเราขอ hop จยืนทันทีเลยใช่ไหมคะใช่ แน่นอนค่ะคแล้วทุกคนอ,คอ้อแปอ้อเพเห็นไงวะทุกคนจะอ้อไม่ใช่กลบนะแน่นอนค่ะทุกทุอีพีมีอะไรให้ให้รู้สึกว่าได้ติดตามแล้วได้รู้จักเขาสองคนแพทแล้วก็หมอเปรมได้มากขึ้นด้วยค่ะ <c oughs> ขอบคุณค่ะ <c oughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ